สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดอีกแล้วนะคะ มาพบกันวันนี้แม่มอนก็จะนำแนวทางตัวเลขของอาจารย์งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ไปพบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะเป็นของแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดนี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟันที่สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนชุดเต็มค่ะ รัฐบาลไทย วิ่งรูดที่สี่เด่นและสามนะคะ ฟันที่สี่ เน้นที่ สี่สาม และหนึ่งห้านะคะ ชุดรองก็จะมี สี่แปด และสามแปดค่ะ ส่วนชุดกันนะคะ กันที่ สองหนึ่งห้า เสียมเป็นตัวเลขเซียมซีนะคะ ไม่ได้มีทุกงวดนะคะ และก็สำหรับชุดของเลขธูปปู่ยังไม่มานะคะ ท่านผู้ชมตัวนี้เป็นตัวชุดแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางหวยปู่ตานะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกสี่นะคะ หวยรัฐบาลไทยค่ะ ชุดสองตัวนะคะ สองเก้า สองหนึ่ง สองหก สองสี่นะคะ เน้นที่ สองหก นะคะ และก็ชุดตัวเลขเด่นก็เด่นที่สองค่ะ ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์สองหก และหกสองเก้าค่ะ เน้นที่ ศูนย์สองหก นะคะ สำหรับชุดสามตัวค่ะ สองหก ก็จะเป็นเลขของวันวิสาขบูชานะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งก็เคยออกนะคะ สำหรับตัวเลข สองหก ค่ะ สองหก กับสองเก้าก็หกกับเก้าก็จะเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็ซื้อสองเก้าแล้วก็สองหกไว้นำเนาะจ้ะ แม่ม่อนก็มักอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเนาะจ้ะ เพราะว่าสองหกเคยออกด้วยจ้ะพี่น้อง แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดมินโยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แอดมินโยก็หลุดไปค่ะ หลังจากที่ให้เข้ามาสามงวดติดเลยนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บนวิ่งที่ ห้า และ เจ็ด นะคะ ชุด สาม ตัวค่ะ สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด สามห้าเจ็ด และ ศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์ห้าเจ็ด มาอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม และก็ชุด สอง ตัวค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสาม นะคะ ล่างค่ะ วิ่งที่ หก และ สอง นะคะ ชุด สอง ตัวล่างค่ะ หกสอง หกสาม หกแปด สองสาม และ สองแปด นะคะ สำหรับแนวทางของแอดมินโยค่ะ แม่มอนก็เอา รูปเพิ่นหลบไปเนาะจ้ะ ความรอก็หลบไปก่อนเนาะจ้ะ เราจะจะมาเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่เนาะจ้ะ เพิ่นบ่ใส่แว่นตาละ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางชุดสรุปล่างของ แอดราศีสิงห์นะคะ ศูนย์เก้า และ ห้าเก้า นะคะ ท่านผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางชุดเม็ดเดียวของแอดฟ้าใสคนเดิมนะคะ สำหรับแอดฟ้าใสคนเดิมแม่มอนก็ นำมาจาก TikTok นะคะ ท่านผู้ชม ให้เม็ดเดียวที่ ห้าเก้า นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแอดฟ้าใสด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแอดให้เข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแม่มอนก็เลยนำมาแบ่งปันค่ะ จัดไปให้โชคดีรวยรวยรวยทุกคนนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ ชุดสามตัวตรงและสองตัวตรงบนนะคะ ชุดเน้นค่ะ แปดห้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ด และ หกเจ็ดเจ็ด นะคะ สองตัวค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด และ เจ็ดเจ็ด นะคะ สำหรับสองตัวล่างตรงนะคะ เน้นที่ สี่เก้า และ สี่สาม นะคะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ท่านผู้ชม สามศูนย์เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ สามห้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด แปดห้าเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งหก ห้าศูนย์หก และ หกห้าศูนย์ นะคะ ชุดบนสองตัวค่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์หนึ่งหก และ ศูนย์หก นะคะ สำหรับล่างค่ะ สี่เก้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้า สามเก้า สี่สาม และ แปดเก้า นะคะ วันนี้เพิ่นให้มาหลายนอกจากสำหรับอาจารย์หนึ่งวิภาคเข็มเพชรนะคะ เพิ่นก็ตัดกันเน้นให้เราเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาพี่น้องก็จวดก็จัดกันเลยเด้อจ้า มาต่อกันที่แนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ รัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะคะ ชุดเต็มบนล่างก่อนตัดนะคะ เด่นที่หกและเจ็ดค่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และเจ็ดหกนะคะ มาให้เห็นแน่นอนฟันธงนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางชุดของหนูน้ำค่ะ สรุปแนวทางสองตัวล่างนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า และศูนย์แปดนะคะ กันที่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ห้า เจ็ดศูนย์ และเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์แมงปอนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดใบจริงไม่เข้านะคะท่านผู้ชม แต่จะมีชุดที่ออกมาป่วนนะคะ เข้าหนึ่งสี่ตรงๆเลยค่ะ ของอาจารย์แมงปอเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแนวทางชุดเก่าที่เอามาแก้ตัวเลขใหม่ แต่ก็เข้านะคะท่านผู้ชม เรามาดูงวดใหม่ค่ะ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะ สามตัวบนค่ะ สี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่หกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์ เก้าเจ็ดสาม นะคะ สองตัวบนล่างค่ะ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และแปดสี่นะคะ เน้นที่ สี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่หกศูนย์ และสามหกศูนย์ นะคะ สองตัวเน้นที่ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ และเจ็ดสี่ นะคะ แนวทางชุดต่อมานะคะ เป็นแนวทางของแอดยายผานะคะสำหรับชุดนี้จะมีชุดสามตัวให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ ยายผาก็ให้เข้าที่เจ็ดเก้านะคะ มางวดใหม่ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะคะสำหรับสายวิ่งบนค่ะ ให้วิ่งที่เป็นพระเอกก็คือห้านะคะ ส่วนพระรองวิ่งที่เจ็ดนะคะสำหรับชุดสามตัวค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า นะคะ และก็บนสองตัวนะคะ เจ็ด ห้า ค่ะ ชุดรองก็คือ หนึ่ง ห้า แปด ห้า สี่ ห้า และศูนย์ ห้า นะคะ ท่านผู้ชมแม่มอนอ่านผิดอย่างไดก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะ จักแม่นฟ้าวไปไสเนาะ ฟ้าวไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางหวยคนสุรินทร์นะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเข้าเก้าเจ็ดซึ่งเป็นตัวกลับนะจ๊ะมางวดใหม่นะจ๊ะบนสามตัวนะคะหกสี่หก ห้าสี่หก เจ็ดหก เจ็ดแปด หกแปดนะคะบนล่างสองตัวค่ะ สามห้า สามเก้า ห้าสอง สี่หก หกหนึ่ง ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด แปดสาม แปดห้า แปดแปด และแปดเก้านะคะ ค่ะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆมันๆนะจ้าสวัสดีจ้า